กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กลับสวัสดีชาว Artornative เช่นเคยนะครับผมเพื่อครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ผมเล่นช่ำที่สุดเลยนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้นะครับอันดับตัวละครของผมนั้นอยู่อันดับสองนะครับผมนะแหมแพ้อันดับหนึ่งไปประมาณ หนึ่งแสนแต้มเลยครับผมคือผมเล่นตัวนี้จนช่ำมากๆแล้วนะรู้จังหวะจากคนคือเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่าเกมนี้นะผมคุณอยากเล่นเก่งนะครับผมคุณต้องหาตัวละคร main ของคุณสักหนึ่งตัวครับแล้วคุณจับจังหวะเล่นบ่อยๆครับผมคุณจะมีความช่ำของการออก skill กะจังหวะอะไรนั้นนะครับผมนะคือทุกตัวละครเลยครับผมคุณสามารถเล่นช่ำได้ทุกตัวเลยนะจะเป็นตัวละครติด meta นอก meta อะไรก็ตามนะคุณจะรู้จังหวะจากคนเลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมผมจะบอกว่าตัวละครที่ผมเล่นช่ำมากที่สุดนะครับผมคือตัวละครนี้ในคลิปนี้นี่เองแล้วบอกเลยว่า gameplay ดุดุมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วมันคือตัวละครอะไรนั้น ไปชมกับโฆษณาก่อนนะครับผมนะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการซอมบี้รัสเนี่ยนะครับผมก็สามารถไปใช้บริการกันได้มองหาดีดอกเพชรราคาหลักสิบบาทนะครับผมนะถึง ห้าพัน เพชรนะครับผมนะก็สามารถเข้าไปใช้บริการกับซอมบี้รัสได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเออและตัวละครนั้นมันคือตัวละคร เอสแบร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าในไลฟ์สดเนี่ยผมเล่นตัวนี้เยอะมากนะคือหลายคนแบบว่าเฮ้ยพี่ทำคลิป เอส แบร์อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกเลยว่าคลิปที่ผมจะลงหลังจากนี้นะเป็นคลิปที่ เอส แบร์ผมดุมากนะครับผมนะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเล่นบ่อยๆมันจะช่ำเว้ยแล้วตอนนี้ตัวละครที่ผมช่ำมากที่สุดนะครับผมไม่ใช่อาคานะครับผมนะมันคือ เอส แบร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหตัวละครที่พี่ต่อชอบมากที่สุดนะเออเกือบติดอันดับหนึ่งแล้วเดี๋ยว gameplay ผมจัดให้สำหรับคลิปนี้นะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าว่ามันดุแค่ไหนนะครับผม เอาละครับไม่เสียเวลานะครับผม gameplay แรกนะครับผมนะก็แต้มสองแสนนะครับผมฝั่งเรานะฮะอืมนะครับผมขอ เอส แบร์อีกสักหนึ่งคลิปละกันนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะต้องบอกว่าคลิปนี้ผมเล่นค่อนข้างดุเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผมสำหรับ เอส แบร์ทมินนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากดูตัวละครอะไรนะจะเข้าสู่หกปีแล้วและผมให้ตัวละคร เอส แบร์นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมนะเออไปก่อนนะอุรุชอกนะครับผมเออเนี่ยผมผมพยายามจะเล่นแนวหลังอืมนะครับผมอุ้ยเอาว่ะเฮ้ยมันเอาเรื่องนะครับผมกดตกใจทักทายไปก่อนเขาเรียกขู่ขู่ก่อนยิงไปทีหนึ่งแล้วก็ให้นะครับผมนี่มาจังหวะนะครับผมคือผมแม่นมากแล้วนะฮะเล่นตัวนี้คือแบบ เข้ามือแบบสุดๆเลยนะครับผมรู้จุดแข็งจุดอ่อนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเห็นไหมก็จะเล่นแนวหลังเพื่อนนะครับผมแล้วก็เกมตามผมไม่ค่อยซีเรียสนะโอ้โหรุจิโดนเกือบแตกครับ เออเอ้ยยังไงยังไงอืมยิงหลอกไปก่อนนะฮะจังหวะอืมแล้วก็ดอททมินแล้วก็นี่เรียบร้อยครับผมตบกระบาลไปทีหนึ่งนะมันก็จะ warp กลับไปนะ แนวทางคือแบบตัวนี้คือผมเป๊ะเลยนะครับผมแฮ่ๆนะครับผมพยายามจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ว่าการเล่นเอสแบของพี่นั้นจะได้หรือไม่นะครับผมอีกคะแนนหน่อยเดียวเท่านั้นอืมโอเคไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวแชงเลยอืมอ้าวว้าวไปแล้ว <laughs> ตบอะไรอะโบกรถเมล์ปะเนี่ยเออเมื่อกี้โบกรถโบกว่าวไปนิดนึงอูรุชอกไปก่อนนะครับผมเนี่ยแชงโดนนะเราก็ reset ครับอืมโคตรชอบเลยตัวพวกอมตะเนี่ย ทำอะไรแชงโอ้โหเรียบร้อยอะแชงเสียเชิงนะครับผมอืมอ่าจ่าบาระวังนะตัวละครที่ดิสโลผมไม่ค่อยกลัวนะครับผมคือแบบจังหวะผมต้องรักษาระยะในการเล่นนะครับตัวนี้เออ สามารถเล่นเป็น main ได้นะครับผม แต่ว่าข้อเสียเลยนะคือทีมถ้าทีมไม่แข็งเนี่ยเราจะกากนะครับผมเพราะว่าเราเป็นตัว support นั่นเองนะอืมแล้วก็เล่นบางตาเขามาไล่ฆ่าผมก่อนเลยนะ <laughs> โดนไปโอ้ไม่โดนแล้วอย่างงี้ว้าวนะครับผมต้องพยายาม skill ให้โดนอืมตบกระบาลไปที <laughs> หายวับเลยนะแม่เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผมโอเคยิงยิงยิงอืมแต่ว่าแต่นะนะจังหวะนะครับผมคือผมรู้หมดนะอ่านอ่านอ่านเกมขาดอยู่นะเล่นตัวนี้ผมเป็นคนชอบตัวละครแนวแบบแนวแบบนี้เลยนะอุรุช็อกไปก่อนนะโหรุจิแตกหมดนะไม่สนลด damage ครับผมของแท้ของแท้ ตบกระบาลไปที่โอ้โห cooldown เลยตบไปสองตัว <laughs> โอ้ โดนร้อยโดนร้อยพยายามเล่นวงนอกนะตัวนี้เมื่อกี้เข้าวงในเล่นยากนะครับผม ชอบลืมตัวลืมตัวนึกว่าเราเล่นแชง <laughs> วงใน วงในคมๆนะไม่ได้นะครับผมตัวนี้เล่นวงนอกอืมอะไร จะดึงเหรอจ๊ะอืมโอ้คิดรอนี่เราสบายนะสบายเลยนะอืมอ่ะดอนแล้วอย่างเงี้ยนะเราหลอกเขาดอนนะครับผมแล้วก็อือโดนไปฮะ ติด knockback ไปก่อน อืมอะไรแล้วยังไงอืมถอยทมินเนี่ยผมพยายามรักษาระยะนะฮะตัวนี้ ยิงปิวปิวปิวเออแล้วก็ไปนะ <laughs> อยากไปไหนจ๊ะอยากไปไหนฮะกลับบ่อเลยโอเคจบไปครับสำหรับตาแรกนะครับผมบอกเลยว่าตึงมากนะฮะโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่สองเข้ามาเป็นตี้เลยนะครับผมหูยตี้แชงเหรอเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวดูวิธีการรับมือกันนะครับผมนะเออเอสแบร์อันดับสองของเซิร์ฟเว้ยเออเซิร์ฟ พี ซี นะครับผมนะเออมาดูกันนะผม ฝั่งเขามีลีลิทด้วยนะฮะลีลิทลีลิทยังไม่ร้อยเลยนะฮะยังไม่แปดสิบหรือเปล่าโอเคนะครับผมก็เล่นกันแบบตึงๆกันไปนะครับผมสำหรับ gameplay ที่สองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะผมคือผมเล่นแบบนานมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ถึงจะจับจังหวะแนวทางได้นะผมคนชอบตัวละครที่มัน support อะไรเงี้ยนะครับผมยกให้ไปอันดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้เลยนะฮะอืมดอทมินนะผมต้องระวังนะเนี่ยพยายามใช้ skill อาฮ่าโรเจอร์เห็นไหมแล้วก็ปล่อยออกไปนะอุรุตช็อกเห็นไหมครับได้ไฟคือต้องมีไฟก่อนนะอืมแล้วค่อยเดินเกมนะครับผมโรเจอร์ไม่กล้าบวกแล้วโรเจอร์นี่เราชนะได้ขาดอยู่นะยิงยิงเห็นนะเอาดอนอะไรได้ขาดแล้วก็โบกสะบัดไปทีนะ <laughs> โบกรถเมย์นะเต็มหน้าเลยนะผมเห็นไหมค่อนข้างเกรียนนะค่อนข้างเกรียนนะถ้ากลัวจริงก็กลัวอาจจะรุจิอะไรเงี้ยนะผมแช้งอะไรรักษาระยะพอได้อยู่แต่ต้องมีไฟเข้าไปแค่นั้นเองนะอืมโอเคนะผมจะโซนนะครับผมเล่นโซนนี้ผมชอบอืมคุณดูคุณดูจังหวะนะครับผมโอเคเพื่อนบวกอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับผมลีลิทแหกเอออย่าเดินลึกอย่าเดินลึกชอบลืมตลอดนะว่าเล่นเล่น เอ็ก เขาดอนแล้วนะจำไว้เขามาไม่ทันแล้วก็บุบไปก่อนเห็นไหมโอ้โห ไม่กลัวเลยนะแชงเชิงนะครับผมแต่ฝั่งเราจะไหวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งคือผมต้องเล่น support ไงเออเป็นตัวแบบโซนชั้นดีนะครับผมถ้ามีเอสแบร์ในทีมเล่นช่ำๆนี่ผมบอกเลยว่าธงเสียยากมากๆนะฮะ อืมโอเค เห็นไหมธงนำรัวๆนะนี่ขนาดเขามาเป็นตี้นะครับผมอืมโดนก็เรียบร้อยลีลิทอีกแล้วนะแม่เขารีแต่ลีลิทว่ะ <laughs> ก็ติดบูทนะครับผมติดบูทนี่ได้หมดอะได้หมดอะไรอะแชงมาดิมาดิแชงโอ้โหแชงไม่เอาเราเลยนะเรามีไฟไงแชงไม่ยอมเสียเวลากับเรานะผมกลัวโดน warp กลับบ้านนะอืม โอเคระวังครับระวังระวังอืมให้ไปก่อนโหมันดึงเสร็จพอดีนะไม่เป็นไร <laughs> มีดึงเสร็จด้วยเออเรียบร้อยเก็บไปสองครับผมโอ้โหคุณดูความตึงเนี่ยบอกแล้วคลิปนี้เล่นดุแน่นอนต้องดุนะฮะ gameplay แน่นๆครับผมเอสแบร์ตัวตึงนี่ยังไม่ร้อยนะเออผมยังปั้นไม่ถึงร้อยนะครับผมโอ้ยเกือบเกือบเกือบอย่างที่บอกนะพยายามเล่นวงนอกนะครับผมเล่นวงนอกคือได้เปรียบมากนะดอทมินมาดิ โอ้โหเวละนรกและนรกแล้วอืมอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนขัด skill อืม เพื่อนขัด skill อุ้ยอุ้ยโอ้โหโรเจอร์ยังตุยอ่ะแต่พี่ยัง <laughs> พี่โหดกว่าเจอแมตช์นี้เฮ้ย นะครับเพื่อนกันธงด้วยนะจ๊ะอุรุช็อกไปก่อนอุ้ยได้ไฟอยู่ฮะ อือเห็นไหมเราเราเราแพ้ระยะประชิดนิดนึงโอเคมาดีมาดีอ่ามาดีโอ้โหฝั่งเราเสียธงนะ อืม อุ้ยดอทมินโอ้ยเกือบแล้วจังหวะนะครับผมเด็ดโดนเหมือนกันเออได้อยู่ ยึดเลยนะจังหวะนี้ไม่มีไฟว่ะสวยแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วให้ไปก่อนเรียบร้อยครับผม ดึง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 เออโอ้โหท้ายเกมแล้วนะเราไม่มีโล่แล้วมีมีนิกะนะยุคนี้นิกะเล่นยากยึดทมินอึ้งเดอะแบกมาแล้วไอ้นอโอ้โหตรงนั้นเสียได้ปะตรงตรงสองอืมไม่ได้นะครับผมแม่เวลาหมดไปก่อนนะนี่เขามาเป็นตีค่อนข้างตึงเลยนะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับเวอีกสักหนึ่งเกมเพลย์ละกันนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะตัวนี้นะผมผมให้เป็นตัวที่ผมเล่นช่ำที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมน่าจะไปดูว่าช่ำจริงป่ะเออเว้ยใครมาได้ข่าว รังเคสมารู้ทัน นะจับตาเลยอุรุชเอาแม่เดี๋ยวนะไม่ได้ไฟว่ะจังหวะนี้ ว้าวว้าวแหมไม่เป็นไรครับผม ช่วยช่วย support โอ้โหเตะโดนด้วยนะเตะธรรมดาโคตรกว้าง อืมระวังดอทมินนี่ความผิวให้ไปทีนึงอืมโอ้ยไม่โดนอืมจบแล้วจบแล้วอย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีฮะอย่างนี้ไม่ดีฮะ มันโดนเอาแบ็กบอกว่าอุ้ยเกือบอืมตายปะ ระวังครับระวังอืมเรียบร้อยโอ้โหลุจิแตกไปแล้วนะฮะเห็นมาเล่นวงนอกนะครับผมไม่ต้องรีบออก skill ไม่ต้องหิวคิวฮะอืมคนยักษ์ก็ตุยได้สองหมื่นโคตรแรงครับผมใครบอกตัวนี้ไม่มี damage ไม่จริงนะมันไม่สนว่า damage โคตรเกรียนอืมบูโน่มาเว้ยบูโน่มาอาปะเทือปะถือใช่ไหมอาปะเทือปะถือนะบูคนละบูโน่นะ นี่ <laughs> มันนักร้องอืมโอเคเอ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยโดนอะไรวะ อะไรวะ กระเด็นเฉยนะครับโดนระเบิดปะวะโอ้เยอะเยอะอือหืออ่ะวงในอย่างนี้สวยดิอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีเอ้ยหลบทมินก่อน <laughs> แยกแยกวงนะบูโน่แม่งเกรียนนะเมื่อกี้มันดึงจังหวะผมนะครับโอเคเนี่ยครับผมแล้วก็ยืนวงนอกไกลๆฮะติดบูทก่อนติดบูทก่อนได้เปรียบเว้ย อุรุชอกโดนไปก่อนโอ้โหไม่ได้ไฟเว้ยไม่เป็นไรครับ อืมขาวแบบนี้นี่เลยโอ้โดนเอสเน็กนะจังหวะเมื่อกี้มองไม่เห็น แหม skill กว้างเกินโกงโอเคได้โอ้โหแต่เราเสียธงนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราพยายามเล่นวงนอกฮะพยายามอยู่นอกสายตาเห็นไหมเราได้ skill สองนะครับผมโอเคคนดูจังหวะนะครับผมแล้วก็อุรุตช็อกไปก่อนโอ้โหห้าหมื่นโอ้โห โคตรแรง โคตรแรงเลยอะเมื่อกี้ห้าหมื่นเลยเหรอคือครึ่งแสนนะครับผมโอเคยึดก่อนอืมบูโน่มาอีกแล้วบูโน่มาอืมอาประเชือประเชือไม่ได้มาร้องเพลงใช่ไหมไม่ได้มาร้องเพลงให้ไปก่อนโอ้โหแม่นเกิน <laughs> เดี๋ยวกันทงก่อนนะต้องระวังนะผมเออยึดไปเพื่อนดูที่บูโน่นี่ <laughs> น่าสงสารนะบูโน่เนี่ย นี่เนี่ยแตกเลยนะครับผมมากันใส่วิ่งได้ยุคใส่วิ่งเขาโกงมากนะอืมโอเคเราไปกันก่อนไอ้แน่ ดึงธงละจ้าวัยรุ่นแตกเลยโอ้โหเก้าพันนะเฮ้ยมันแรงมากเลยนะครับผมมัน buff damage มาด้วยคุณเห็นไหมเออจะแพ้วะอย่าแพ้นะดึงแล้วดึงแล้วแจ้งแจ้งเออนั่นแหละเดี๋ยวสิวิฮะไหวหรือไม่บอกมา โอกาสของให้โอ้ย ว้าวว้าวว้าวเฉยเอ้ยดึงโอ้โหสองหมื่นยัดเคบูโน่แตกเลยนะโคตรแรงจบไปแล้วนะสำหรับ gameplay บอกเลยว่าดุ ดุจริงๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ